สวยๆงามๆมาให้ชมค่ะ นะคะ น้ำก็มีสวยใสนะคะ ดูนะคะ ลมแรงมากค่ะสาธารณกุดหวายนะคะ ตรงเลยสะพานขาวมานิดนึงเส้นศรีสะเกษนะคะ อุทุมพรนะ มีหอขวัญเมืองศรีนะคะ หอขวัญที่สวยงามเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบนะคะ ไม่มีต้นไม้เยอะนะคะ เพราะว่าเพิ่งสร้างมาใหม่นะคะ ไม่กี่ปีนะคะ น้ำจากใสสะอาดออกสีเขียว บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างแดดสะพานเดินไประหว่างหนองน้ำนะคะนะคะ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณกุดหวาย เปิดให้สาธารณกุดหวายนะคะ ตรงเลยสะพานขาวมานิดนึงเส้นศรีสะเกษนะคะ อุทุมพรนะ มีหอขวัญเมืองศรีนะคะ หอขวัญที่สวยงามเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะนิชาจะเอามาให้ชมนะคะ ดูนะคะดูนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะแดดอาจจะแยงตานิดนึงแต่แดดไม่แรงนะคะ ลมพัดผิวไหว หอขวัญอยู่ข้างหลังสาธารณกุดหวายนะคะ ตรงเลยสะพานขาวมานิดนึงเส้นศรีสะเกษนะคะ อุทุมพรนะ มีหอขวัญเมืองศรีนะคะ หอขวัญที่สวยงามเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ นี้นะคะไม่ร้อนนะคะ อาจจะมีแดดบางๆ แต่แดดไม่แรงนะคะ ไม่ร้อน นิชาเอาบรรยากาศ จุดที่สูงแล้วก็ชมวิวได้บางส่วนนะคะ นี่ค่ะ และตรงนี้ก็เป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำเป็นน้ำที่สร้างขึ้นมา เป็นสระน้ำที่สร้างขึ้นมา มีความสวยงามมากๆเลย ตรงนี้เป็นล้อมตรงบริเวณหอขวัญศรีสะเกษนะคะ นี่ค่ะหอขวัญเมืองศรีสะเกษนะคะ เป็นจุดชมวิวที่งดงาม แล้วก็น่ามาเช็คอินอีกแห่งหนึ่งนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาเส้นศรีสะเกษอุทุมพร อุทุมพรศรีสะเกษนะคะ ก่อนเข้าเมืองค่ะ บรรยากาศดีนะคะ มีหนองน้ำรอบๆทำให้บรรยากาศดูเย็นตาเย็นใจนะคะ ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วตรงนั้นก็หอขวัญเมืองศรีนะคะ บรรยากาศดีๆ มีที่นี่เหมือนกันนะ ปิดสามทุ่มนะคะ บรรยากาศดีๆ ตรงนี้มีให้เห็นนะคะ ขณะมาตอนกลางวันลมยังพิ้วไหวบรรยากาศยังเย็นเลยค่ะ วันนี้ทั้งๆที่อากาศ โปร่งมากๆเลยนะคะ วันนี้นิชาจะเอามาให้ชมนะคะ ดูนะคะดูนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะแดดอาจจะแยงตานิดนึงแต่แดดไม่แรงนะคะ ลมพัดผิวไหว หอขวัญอยู่ข้างหลังก็สะพานนะคะ เดินเลาะไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นตอนเย็นๆก็จะได้เดินออกกำลังกายนะคะ สะพานก็ดูสวยงามนะคะ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ นี่เป็นสวนสัตว์ดูนะคะ ดูหนองน้ำดูหนองน้ำใส เขียวนะคะ เกือบฟ้าด้วยซ้ำไปนะคะ ดีนะคะ หนองน้ำสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นหนองน้ำที่สร้างขึ้นนะคะ อยู่รายงามนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราได้ชมวิวนะคะ นี่คือหอขวัญนะคะ เป็นหอขวัญประจำจังหวัดศรีสะเกษหรือหอขวัญเมืองศรีนะคะ ซึ่งเป็นหอขวัญที่สร้างขึ้นมา สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาจะพามาชมหอขวัญเมืองศรีสะเกษนะคะ อยู่ที่สวนสาธารณะกุดหวายอีกเช่นเคยนะคะ นี่ข้างหลังนิชาก็คือ นะคะ นี่ค่ะ นิชาบรรยากาศไปชมนะคะ นิชาก็เอาบรรยากาศตรงบริเวณสระน้ำนะคะ อยู่ใกล้ๆเข้ามาอีกนิดนะคะเส้นศรีสะเกษอุทุมพรอุทุมพรศรีสะเกษนะคะ ก่อนเข้าเมืองค่ะ บรรยากาศดีนะคะ มีหนองน้ำรอบๆทำให้บรรยากาศดูเย็นตาเย็นใจนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาจะพามาชมหอขวัญเมืองศรีสะเกษนะคะ อยู่ที่สวนสาธารณะกุดหวายอีกเช่นเคยนะคะ นี่ข้างหลังนิชาก็คือ หอขวัญเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สร้างขึ้นเพื่อให้เราได้ขึ้นไปชมวิวต่างๆนะคะ นี่นะคะ เป็นหอขวัญที่สวยงามสวัสดีค่ะ วันนี้นิชาจะพามาชมหอขวัญเมืองศรีสะเกษนะคะ อยู่ที่สวนสาธารณะกุดหวายอีกเช่นเคยนะคะ นี่ข้างหลังนิชาก็คือนะคะ มาเยี่ยมมาชมนะคะนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วตรงนั้นก็หอขวัญเมืองศรีนะคะ บรรยากาศดีๆ มีที่นี่เหมือนกันงามนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราได้ชมวิวนะคะ นี่คือหอขวัญนะคะ เป็นหอขวัญประจำจังหวัดศรีสะเกษหรือหอขวัญเมืองศรีนะคะ ซึ่งเป็นหอขวัญที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์ของจังหวัดศรีสะเกษครบ สองร้อยสามสิบเก้า ปีนะคะ เป็นหอขวัญที่ค่อนข้างงดงามนะคะ แล้วก็เป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศโดยก็สะพานนะคะ เดินเลาะไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นตอนเย็นๆก็จะได้เดินออกกำลังกายนะคะ สะพานก็ดูสวยงามนะคะ เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ นี่เป็นสวนสัตว์วิว มาชมความสวยงามของจังหวัดศรีสะเกษผ่านไปผ่านมาแวะมาเยี่ยมเยือนนะคะ แวะมาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาถ่ายรูปที่หอขวัญเมืองศรีสวนสาธารณะกุดหวายนะคะ ชมตอนกลางวันก่อน แล้วก็ตอนค่ำคืนถ้ามีโอกาสก็จะเอามาให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ ดูไว้นะคะที่ชาเอาบรรยากาศของหอขวัญศรีสะเกษมาให้ชมนะคะ ตรงนี้โดยรอบนะคะ เป็นหอขวัญนะคะ ก็มีความงดงามอีกมุมหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเส้นศรีสะเกษอุทุมพรอุทุมพรศรีสะเกษนะคะ ก่อนเข้าเมืองค่ะ บรรยากาศดีนะคะ มีหนองน้ำรอบๆทำให้บรรยากาศดูเย็นตาเย็นใจนะคะนิชาจะเอามาให้ชมนะคะ ดูนะคะดูนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ แดดอาจจะแยงตานิดนึงแต่แดดไม่แรงนะคะ ลมพัดผิวไหวหอขวัญอยู่ข้างหลังดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วตรงนั้นก็หอขวัญเมืองศรีนะคะ บรรยากาศดีๆ มีที่นี่เหมือนกันนะนี้นะคะ ไม่ร้อนนะคะ อาจจะมีแดดบางๆ แต่แดดไม่แรงนะคะ ไม่ร้อน นิชาเอาบรรยากาศเส้นศรีสะเกษอุทุมพรอุทุมพรศรีสะเกษนะคะ ก่อนเข้าเมืองค่ะ บรรยากาศดีนะคะ มีหนองน้ำรอบๆทำให้บรรยากาศดูเย็นตาเย็นใจนะคะ สวยๆงามๆมาให้ชมค่ะ นี่นะคะ น้ำก็มีสวยใสนะคะ ดูนะคะ ลมแรงมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาจะพามาชมหอขวัญเมืองศรีสะเกษนะคะ อยู่ที่สวนสาธารณะกุดหวายอีกเช่นเคยนะคะ นี่ข้างหลังนิชาก็คือ ชมตอนกลางวันก่อน แล้วก็ตอนค่ำคืนถ้ามีโอกาสก็จะเอามาให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ ดูสาธารณะกุดหวายนะคะ ตรงเลยสะพานขาวมานิดนึงเส้นศรีสะเกษนะคะ อุทุมพรนะ มีหอขวัญเมืองศรีนะคะ หอขวัญที่สวยงามเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะค่ะ มาเยี่ยมมาชมนะคะ นะคะดูหนองน้ำดูหนองน้ำใสเขียวนะคะเกือบฟ้าด้วยซ้ำไปนะคะดีนะคะหนองน้ำสวยงามมากๆเลยนะคะเป็นหนองน้ำที่สร้างขึ้นนะคะอยู่รายดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วตรงนั้นก็หอขวัญเมืองศรีนะคะบรรยากาศดีๆมีที่นี่เหมือนกันนะนี้นะคะไม่ร้อนนะคะอาจจะมีแดดบางๆแต่แดดไม่แรงนะคะไม่ร้อนนิชาเอาบรรยากาศเส้นศรีสะเกษอุทุมพรอุทุมพรศรีสะเกษนะคะก่อนเข้าเมืองค่ะบรรยากาศดีนะคะมีหนองน้ำรอบๆทำให้บรรยากาศดูเย็นตาเย็นใจนะคะชมเปิดให้เข้าให้ชมตั้งแต่ตีห้าจนถึงสามทุ่มนะคะมาชมวิวมาออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะวันนี้ลมพัดปลิวให้นิชาสะทกสะท้านนะคะเพราะว่านิชาชอบบรรยากาศแบบนี้แล้วก็อยากจะพาทุกๆคนนะคะมาชมนี้นะคะงดงามมากๆเป็นจุดชมวิวเวลามาตอนเย็นๆตอนกลางคืนนะคะจะเห็นบรรยากาศของเมืองศรีสะเกษบางส่วนนะคะเป็นไฟระยิบระยับสวยงามนะคะเพราะจุดนี้เป็น ลมลมตกนะคะไม่ร้อนมากแล้วก็ลมเย็นมากๆเลยนะคะเอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะบรรยากาศจุดชมวิวนะคะสองร้อยสามสิบเก้าปีนะคะหอขวัญเมืองสังนั่นไงคะหอขวัญอยู่ข้างหลังนะคะ บรรยากาศสวยสดงดงามนิชาก็อยากจะเอามาให้ชมจริงๆถ้าได้มีโอกาสมาตอนค่ำคืนคงจะสวยงามมากทีเดียวนะคะนิชาจะเอาบรรยากาศมาให้เจอเป็นอนุสรณ์ของจังหวัดศรีสะเกษครบสองร้อยสามสิบเก้าปีนะคะเป็นหอขวัญที่ค่อนข้างงดงามนะคะแล้วก็เป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะคะนี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบนะคะข้างล่างจะเป็นน้ำนะคะเป็นสวนน้ำนะคะซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นอนุสรณ์ของจังหวัดศรีสะเกษครบสองร้อยสามสิบเก้าปีนะคะเป็นหอขวัญที่ค่อนข้างงดงามนะคะแล้วก็เป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะคะนี่ค่ะบรรยากาศโดยก็สะพานนะคะเดินเลาะไปเรื่อยๆถ้าเป็นตอนเย็นๆก็จะได้เดินออกกำลังกายนะคะสะพานก็ดูสวยงามนะคะเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆพักผ่อนหย่อนใจนะคะนี่เป็นสวนสัตว์นี้นะคะไม่ร้อนนะคะอาจจะมีแดดบางๆแต่แดดไม่แรงนะคะไม่ร้อนนิชาเอาบรรยากาศล้อมตรงบริเวณหอขวัญศรีสะเกษนะคะนี่ค่ะหอขวัญเมืองศรีสะเกษนะคะเป็นจุดชมวิวที่งดงามแล้วก็น่ามาเช็คอินอีกแห่งหนึ่งนะคะใครผ่านไปผ่านนะคะมาเยี่ยมมาชมนะคะ มาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วก็ผ่านเส้น อุทุมพรศรีสะเกษศรีสะเกษอุทุมพรก่อนจะเข้าไปในเมืองนะคะแวะมาเที่ยวนะคะมาพักผ่อนหย่อนใจมาตอนเย็นๆก็มานั่งนะคะวิวมาชมความสวยงามของจังหวัดศรีสะเกษผ่านไปผ่านมาแวะมาเยี่ยมเยือนนะคะแวะมาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาถ่ายรูปที่หอขวัญเมืองศรีสวนสาธารณะกุดหวายนะคะดูนะคะดูหนองน้ำดูหนองน้ำใสเขียวนะคะเกือบฟ้าด้วยซ้ำไปนะคะดีนะคะหนองน้ำสวยงามมากๆเลยนะคะเป็นหนองน้ำที่สร้างขึ้นนะคะอยู่รายงามนะคะสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราได้ชมวิวนะคะ นี่คือหอขวัญนะคะ เป็นหอขวัญประจำจังหวัดศรีสะเกษหรือหอขวัญเมืองศรีนะคะ ซึ่งเป็นหอขวัญที่สร้างขึ้นมาวิวมาชมความสวยงามของจังหวัดศรีสะเกษผ่านไปผ่านมาแวะมาเยี่ยมเยือนนะคะ แวะมาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาถ่ายรูปที่หอขวัญเมืองศรีสวนสาธารณะกุดหวายนะคะ ปิดสามทุ่มนะคะ บรรยากาศดีๆ ตรงนี้มีให้เห็นนะคะ ขณะมาตอนกลางวันลมยังพลิ้วไหวบรรยากาศยังเย็นเลยค่ะ วันนี้ทั้งๆที่อากาศ โปร่งมากๆเลยนะคะ วันสาธารณะกุดหวายนะคะ ตรงเลยสะพานขาวมานิดนึงเส้นศรีสะเกษนะคะ อุทุมพรนะ มีหอขวัญเมืองศรีนะคะ หอขวัญที่สวยงามเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ชมเปิดให้เข้าให้ชมตั้งแต่ตีห้าจนถึงสามทุ่มนะคะ มาชมวิวมาออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะวันนี้